But if you need me, let me know.
เอาละครับ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับก็ผมดรีม channel นะครับ ก็วันนี้ เราจะมาทำการให้ Iron Golem และมาต่อสู้กับซอมบี้ทะเลทรายนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ ผมจะทำการเตรียมของเพื่อสร้างโกเลมขึ้นมานะครับ ด้วยการนำ บล็อกเหล็กเหมือนเดิมนะครับเอาบล็อกเหล็กมาบล็อกหนึ่งนะครับ จากนั้นผมจะเอา หัวฟักทองนะครับ หัวไหนก็ได้ครับสองหัวนี่นะครับ ผมจะเอาเป็นหัวที่ไม่มีไฟแล้วกันนะครับ ผมจะวางโกเลมก่อนเลยนะครับ วางเหมือนเดิมครับ1 2 3แล้วก็วาง เป็นตรงนี้อีกอันนึงนะครับ เป็นอีกบล็อกหนึ่งครับปุ๊บแบบนี้ แล้วก็ผมจะวางหัวฟักทองเนี่ย ให้ อยู่ตรงข้างบนของไอ้นี่นะครับ ไอ้เนี่ย วางไปเลยครับ มันก็จะได้ ไอรอน โกเลมมานะครับ นี่ครับ Iron Golem เป็นเหล็กทั้งตัวเลยนะครับก็มาทำจากเหล็กนะครับ ก็ผมจะ วางซอมบี้นะครับ ซอมบี้ทะเลทรายนะครับ มันไม่เหมือนซอมบี้ทั่วๆไปนะครับ พอมันโดนแดดมันจะไม่โดนเผานะครับ ไม่เหมือนซอมบี้สีเขียวๆนะ ซอมบี้ตัวสีเขียวนะแต่อันนี้ เป็นซอมบี้สีน้ำตาลนะออกน้ำตาลนิดหน่อย มันชอบอยู่ในทะเลทรายนะครับ มันไม่เกิดที่ปกติหรอก ผมทำการวางซอมบี้ก่อนนะครับ วางไปเลยครับหนึ่งตัวก่อนนะครับ อ้าวทำไมไม่เห็นอ่ะ ตอนนี้ซอมบี้กำลังตอนนี้ซอมบี้กำลังเดินไปหาเอายังครับ ต้องผลักซอมบี้ให้ไปใกล้ๆนะครับ มาครับ มาครับ โอ้ตายเลยนะครับ สองทีตายเลยนะครับ ต่อไปผมจะวางซอมบี้ ประมาณ10ตัวนะครับ10กว่าตัวนะครับ มาวางซอมบี้กันเลยครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้โหตอนนี้ซอมบี้ทรายกำลังลุมทำร้ายโกเลมนะครับ และโกเลมก็ยังไม่น้อยหน้านะครับ ตอนนี้กำลังลุมทำร้ายโกเลมอยู่คนเดียวเลยครับ ซอมบี้เนี่ยถ้าเราโดนกัดนะครับมันจะติดสถานะเป็นอาหารเป็นพิษนะครับ โปรดระวังด้วยนะครับตอนที่คุณเอาชีวิตรอดที่ทะเลทรายนะครับ แล้วก็ผมจะวางเป็นโกเลมประมาณอีก2ตัวนะครับกลายเป็น3ตัว นะครับวางเหมือนเดิมนะครับประมาณ1 2 3แล้วก็วางข้างล่างอีก1อันนี้ครับ แล้วก็วาง1แล้วก็1 2 3แล้วก็ วางข้างล่างอีกอันนึงนะครับอีกบล็อกนึงนะครับ วางหัวฟักทองครับหัวอะไรก็ได้นะครับหัวไฟหรือว่าหัวธรรมดาก็ได้ครับ ผมจะเอาเป็นหัวธรรมดานะครับเพื่อ มันง่ายๆครับมันทำง่ายๆ มาครับ มาเข้าเรื่องต่อกันเลยครับ เราจะเอาหัวฟักทองเนี่ยใส่ข้างบน ไอรอนนะครับหรือว่าเหล็กบล็อกเหล็กนะครับ มาใส่กันเลยครับวางไป ครับได้2ตัวนะครับ โกเลม เหล็กทั้งตัวนะครับ2ตัวนะครับ รวมกันเป็น3ตัวอีกตัวนึงก็รวมกันด้วยนะครับ ผมจะวางซอมบี้ทะเลทรายให้มัน เยอะๆเลยนะครับ โอ้มีซอมบี้ถือดาบด้วยนะครับซอมบี้ตัวเล็กก็มีครับ อุ้ยซอมบี้ชุดเกราะทองก็มีครับ โอ้ซอมบี้ตัวนี้อยู่บนกำแพงนะครับผมจะตีให้มันลงไปนะครับ อันนี้ผมขอฆ่าก่อนนะครับ มันขอดาบก่อนนะ มันอยู่ข้างนอกครับ เป็นยังไงบ้างครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์มาตรงนะครับ แป๊บนึงนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆนะครับ ถ้าอยากให้ผมทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับ เจอคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.